พอเป็นคนฉลาดมาก พอเป็นคนฉลาดมากและแสดงเก่ง เอาเป็นว่าผมว่าการที่เขามาทำแบบเนี้ย จากหนักมันจะไม่เป็นเบา จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้น จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้นเพราะไม่รู้สมรู้สาอะไรเลย ทำเหมือนสำนึกมีร้องไห้ นะทำเหมือนสำนึกเห็นอกเห็นใจผู้เสียหาย แต่ เส้นเรื่องวิธีการ ไม่สำนึกสำหรับผมนะไม่สำนึก ไม่สำนึกไม่สำนึกครับ ไม่สำนึกเลยอันนี้จริงๆแหม แอปแอสุดๆแอปที่สุด สุดเลยอ่ะอย่างมั่น อย่างยั่ว อย่างแปลกอันนี้แปลกจริงนะต้องยอมรับว่าแปลกมาก เรียกว่ามันอเนกอนาถดีกว่าเออมันอเนกอนาถผมบอกเลยมันอเนก